นั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานใบตอง เฮ็ดบายศรี แก้ง่วงได้นั่นก็คือ พี่น้องว่าหยัง บักนาว คุ้ยไปเลย สดชื่นมะกอก ขมนิดๆ ส้มจี๊ด ได้วิตามินซี มะขาม วิตามินซี แคลเซียม วิตามินเอ ได้หยังอีกพี่น้องว่า ได้ความแซ่บ ได้น้ำลาย โอ้ย น้ำลายแตกแบบคัก มาเด้อพี่น้อง ไผบ่มีเวียกแล้วมาฟ้าวคุ้ย ไผโทรอุดๆ ส้มได้ใจคัก ไผโทรมารับแหม แซ่บ